ท่านสถานีหนึ่งนาทีขอพักสถานีนิดนึงนะคะ อ่าเดี๋ยวท่านปลัดพระนครศรีอยุธยาจะให้โอวาทนะคะเอ้ย เรื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ค่ะนะคะอ่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ กราบเรียน คุณลุงคุณป้านะครับพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกท่านนะครับ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยผมไม่อยากบอกว่าผมเป็นใครนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจัดขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้จัดในนามของราชการนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่า มีตำแหน่งหน้าที่เท่านั้นเองนะครับเป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้ก่อนอื่นก็ ต้องขอต้อนรับนะครับ คุณคุณป้านะครับผมไม่แน่ใจว่าแถวหน้าเฉพาะแถวหน้าหรือเปล่าที่จะเข้าประกวดวันนี้นะครับไหนท่านใดที่จะเข้าประกวดวันนี้บ้างครับไหนลองยกมือดู ท่านใดที่เข้าประกวดบ้างไหมครับวันนี้ครับ <laughs> คือคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านอาจจะยังท่านอาจจะยังงงๆอยู่ ผมเรียนนิดนึงครับว่าการจัดงาน ประเพณีสงกรานต์วันนี้เนี่ยนะครับมีวัตถุประสงค์อยู่สองสามเรื่อง เรื่องแรกก็คือว่าเพื่อที่จะให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีนะครับในครอบครัวของท่านทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะครอบครัวของ เจ ซี ซึ่งมีภรรยาผมเนี่ยเป็น เป็นแม่หานใหญ่อยู่นะครับให้เกิดความสัมพันธ์นะครับเพราะพวกเราเนี่ยท่านที่อยู่ เจ ซี จะเห็นว่าบางทีหานของท่านเยอะนะครับหลายคนทำงานไม่เคยมีวันหยุดเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดแล้วก็ทำงานตั้งแต่หามรุ่งหามค่ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโอกาสที่จะมาพบเจอกันก็ไม่ค่อยมีนะวันนี้ก็เลยถือโอกาสให้ได้พาลูกพาหลานพาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองนะครับไหนๆจัดกันแล้วนะครับเราก็อยากจะให้ท่านได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่ามีเวทีด้านหน้าที่ว่างอยู่นะครับอันนี้ก็จะให้ท่านได้ออกมารำวงกันแล้วก็บนเวทีตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็ทุกท่านก็สามารถแสดงความสามารถในทางเสียงเพลงได้ หลายคนนี่ไม่ได้ร้องมานานแล้วนะครับ ภาษาบ้านผมบอกว่าจะเปรี้ยวปากแล้ว นะครับเพราะวันนี้นะครับหลายคนอย่าทนเปรี้ยวปากนะนะครับก็ต้องต้องต้องร้องให้ได้เพราะฉะนั้นก็ฝากพิธีกรด้วยนะ ว่าเวลาจัดสรรไมค์เนี่ยนะครับก็ต้องจัดสรรไมค์อย่างยุติธรรมด้วยนะครับให้ทั่วถึงให้ทั่วถึงนะครับคนไหนที่ร้องก็ควรจะให้ร้องสักเพลงหนึ่งอะไรแบบเนี้ยถ้าเกินหนึ่งเพลงก็อาจจะถูกปรับ นะครับ <laughs> เพราะว่าให้คนอื่นได้ร้องด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้เราก็มากันไม่ได้มากนักนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะได้ร้องกันทุกคนคิดว่าได้ร้องกันทุกคนนะครับ ยกเว้นใครร้องไม่เป็นนะครับจะร้องเพลงชาติเพลงอะไรก็ไม่ไม่ว่ากันนะครับ ประการที่สามครับวันนี้ทางผมเองและก็ทางอาจารย์พิชานันท์เนี่ยก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับไหนๆพวกเราตั้งใจมากันแล้วก็อยากจะให้มีอะไรกลับไปบ้างนะครับนอกจากว่าจะได้ดื่มกินกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับก็มีรางวัลให้สามรางวัลนะครับสามรางวัลหลักๆแต่อาจจะมีรางวัลเล็กๆรองๆมาก็อาจจะมีอีกแต่สามรางวัลหลักๆมีอะไรบ้างครับเริ่มจากรางวัลใหญ่ก่อน รางวัลใหญ่นี่ก็คือจะให้กับผู้สูงอายุนะครับ ที่จริงผู้สูงอายุเนี่ยหรือผู้สูงวัยเนี่ยนะครับก็กำหนดความหมายหรือนิยามยากนะครับ เพราะว่าถ้าดูตามกฎหมายเนี่ยคนอายุเกินหกสิบนี่ก็ถือว่าเป็นผู้สูงวัยแล้ว แต่ว่าเวทีนี้เรามองว่าเออถ้าเอาหกสิบเป็นตัวตั้งเนี่ย ก็คิดว่ามีคนที่เข้าเกณฑ์เยอะมากเลย <laughs> เพราะนั้นก็เลยขยับเกณฑ์ขึ้นมาเฉพาะงานนี้นะครับให้มันสูงขึ้นแต่เดี๋ยวก็ทางกรรมการก็ลองดูที่ว่า เป็นหกสิบห้าได้หรือเปล่าหรือจะเป็นเจ็ดสิบเพราะผมไม่รู้เลยว่าคนที่มาฮานวันนี้เนี่ยนะครับอายุเท่าไหร่บ้างเพราะหลายท่านเนี่ยถึงแม้บางทีตัวเลขอาจจะใช้ได้แล้วนะ แต่ถ้าดูหน้าตาก็ยัง ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวกันอยู่ นะครับผมถามสักนิดได้ไหมครับ ท่านใดที่เกินเจ็ดสิบบ้างครับยกมือครับ มีกี่คนครับที่เกินเจ็ดสิบครับ ยกมือเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะให้รางวัลท่านก็จะตั้งเกณฑ์เลยนะครับ เกินเจ็ดสิบ ครับ เจ็ดสิบขึ้นไปครับเจ็ดสิบขึ้นไป ถึงหรือเปล่าครับ